สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ กับคุณครูจารุวัฒน์ทิพโพนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นที่1นะครับเมาส์เป็นอุปกรณ์ในการรับข้อมูลเข้า ซึ่งการใช้งานในปัจจุบันมีหลายแบบ มีทั้งแบบมีสายและไม่มีสาย ซึ่งเมาส์ที่ไม่มีสายเราเรียกว่าเมาส์อินฟราเรดและแบบมีลูกกลิ้งกับแบบมีแสง ซึ่งแบบมีแสงจะไม่มีลูกกลิ้ง เราเรียกว่า optical อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น 2 นะครับ หน้าที่ของแป้นพิมพ์นะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์บอร์ดทำหน้าที่รับคำสั่งและข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์โดยผ่านทางปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนแป้นพิมพ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ข้อที่ 3 นะครับ หน้าที่ของหูฟัง หูฟังทำหน้าที่ส่งข้อมูลที่อยู่ในลักษณะของเสียงต่างๆ ให้ผู้ใช้ได้ยิน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ข้อที่ 4 หน้าที่ของจอภาพ จอภาพทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ ให้ผู้ใช้มองเห็น และรับรู้ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามวัตถุประสงค์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นข้อที่ 5 หน้าที่ของลำโพง ลำโพงทำหน้าที่ส่งข้อมูลที่อยู่ในลักษณะของเสียงต่างๆ ให้ผู้ใช้ได้ยินตามวัตถุประสงค์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ข้อที่ 6 USB Flash Drive เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลขนาดเล็ก กระทัดรัด พกพาสะดวก และมีความจุในการเก็บข้อมูลได้มาก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ข้อที่ 7 แผ่นซีดี มีลักษณะเป็นวงกลม มีรูตรงกลาง ทำหน้าที่เก็บข้อมูลที่บันทึกไว้เป็นต้น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ข้อที่ 8 เครื่องพิมพ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรินเตอร์ทำหน้าที่พิมพ์ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ตัวเลข และภาพลงบนกระดาษที่เราต้องการ ครับสำหรับวันนี้ คุณครูขอ จบการเรียนการสอน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้วันหน้าคุณครูจะ นำการเรียนการสอนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ในรูปแบบที่เรายังไม่ได้เรียน มาให้นักเรียนเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง